สวัสดีครับ วันนี้พบกับมิสเตอร์ฟูกูนะครับ วันนี้จะพามา อะไรอะจะมาเล่นเกมให้ดูนะฮะเกมชื่อเกมว่า Wings of Heroes นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยครับที่นะฮะที่มาเล่นเกมเกมนี้ เป็นครั้งแรกที่โหลดมาเล่นเลย อะไรเนี่ย แต่ก่อนที่ผมจะมาอัดวิดีโออัดคลิปนี้ก็เล่นมาสัก 4-5 รอบแล้วนะฮะ ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งโหลดมาเล่น อะไรเนี่ย please check your connection and try again later you try ครับเตรียมพร้อมครับ กด Hawker Fully อะไรเนี่ย MK ไปแล้ว พร้อมครับ พร้อม อันนี้เป็นตัวเพิ่มเสียงเครื่องบินนะฮะ เสียงเบาๆดีกว่า อันนี้เป็นกันไซส์ระดับเหมือนนั่งบนเครื่องบินจริงๆนะฮะ เจอแล้วครับ สีแดง สีแดง สีน้ำเงินในทีมเรานะฮะ ตายแน่ เสร็จแน่พวก นายไม่เหลือหรอก <laughs> ใครจะอยู่ ใครจะไปอ่ะ ดู คอยดูเถอะ นี่ไง นี่ไง ยิง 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 ความรู้สึกเหมือนอยู่ในสงครามโลกครั้งที่2มาเลย อะไรเนี่ย โอ้ย อะไรอะ บังคับไม่ขึ้นนะเนี่ย เอา อะไรวะ เอา โอ้ย มา นิดหน่อยก็ตายแล้ว ออกจากแมตช์เลย leave match มันเป็นอะไรวะ ปกติผมก็เพิ่งเล่นไป 4-5 รอบเอง มันก็เคยเป็นอยู่ฮะ แต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะอะไร ตอนผมเอาเครื่องขึ้นมันก็ยังได้เลย กดเอาเครื่องขึ้นนะ แล้วทำไมตอนนี้มันไม่ขึ้นก็ไม่รู้ เดี๋ยวจัดการเจ้าบีก่อน บีว่าไงเจ้าบี ยิง เออ เจอยัง เจอยัง เจอแล้ว เจอแล้ว 2.3 อะไรอะ กิโลเมตร ระยะห่าง เตรียมพร้อม พร้อมตาย เป็นไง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  เป็นไง อยู่ไกลเกินหรือเปล่าอะ จะเสร็จแน่ Blue Devil 94แหมขับเก่งนะเหมือนกันนะเนี่ย จะ Blue Devil จะเสร็จแน่ โอ้โอ้ยเจอลูกทีมเรา ไอเนี่ย Blue Devil 94ก็ ทีม Blue Devil เหรอ Blue Devil เหรอ Blue Devil เหรอ เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง เสร็จอีกตัวหนึ่งเสร็จอีกเครื่องหนึ่ง ว่าไงฟูรี่ MK แมคโดนัลล์หรือเปล่า ด็อกเตอร์ เป็นไงเป็นไง อยู่ไกลเกินเนี่ย ไงวงนั้นน่ะนั่นน่ะเจอแล้วโอ้ย ปกติมันจะเป็น วงกลมๆแต่มัน วงกลมแต่มันก็ขาดไปอะเรียกว่าไงวะ แบบ เอาเส้นโค้งมาต่อกันนะ เอามาต่อกันให้เป็นวงกลมอะแต่มันไม่ได้ต่อให้มันต่อกันนะ เข้าใจไหมพูดอะไรวะไม่เข้าใจเลย ไงไงไงเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมาย airplane hit โอ้ยไม่ได้เลย เนี่ย เหลืออยู่สองลำเหลืออยู่สองลำ พวกสีแดงเนี่ย ตายเหอะ ไปลงนรกซะ อ้า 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 อะไรอะ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว แน่ Opponent team has been destroyed. Team victory. Please check your connection and try again later. Retry. ขออีกสักตั้งหนึ่ง Confirm ไม่เอาชื่อใหม่ดีกว่า เอาชื่อเก่าดีกว่า ไม่อยากเอาแล้ว อะไรอะทำไมไม่มา เอา เอาก็เอาวะ ฟู มิสเตอร์ฟูกุ มิสเตอร์ ฟู กู <laughs> confirm ไปดีกว่า กลับมาแล้วครับ มิสเตอร์ฟูกุ เรายังอยู่อีกไกล ไม่มีเร่ง speed เลยเหรอ แบบ กดมาปุ๊บ กดปืดไปทีเดียว เจอคู่ต่อสู้เลย ทำไมเขาเร็วกว่าเราอะ มาละเจอแล้ว2 กิโลเมตรกว่านะ ยิงตอนนี้ได้ไหมเนี่ย อื้ออื้ออื้อ อื้อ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  เจอแน่เจอแน่เจอแน่พวก ครั้งแรกในชีวิตที่โหลดเกมนี้มาเล่น จะเป็นไงนะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ชนะด้วยตัวเองสักหน่อยชนะด้วยเพื่อนร่วมทีม <laughs> แต่ก็เคยชนะด้วยตัวเองมาด้วยนะ เสียงอะไรวะ อื้อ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 ตาย <laughs> เสร็จฉันแน่เสร็จฉันแน่เสร็จฉันเสร็จฉันเสร็จฉัน ควันออกแล้วควันออกแล้วควันออกแล้วตายแน่ตายแน่ B มันเป็นป้อมเหมือนมีปืนอยู่ข้างบนนะ Team Victory Opponent Team has been destroyed ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามรับชมต่อๆไปนะฮะข้างหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืม อะไรอะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันแล้วกัน นะฮะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ เจอกันใหม่ จ้า